ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับหวยนานาของเราตามคำสัญญานะคะ ที่เมื่อวานได้บอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้ จะให้ ไวให้ยี่กีไวหน่อยเนาะอันนี้ไวของนานานะคะ 10 โมงนะคะ กว่าจะงานบ้านเสร็จเนาะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่ขอรูด2ตัวบน2ตัวล่างไว้นะคะ อันนี้จะเป็นลอตโต้ VIP เนาะเดี๋ยวนานาจะให้ลอตโต้วันด้วยนะคะ จะเป็น2ตัวบน บนล่างตรงโต๊ดเนาะ แล้วก็จะมี3ตัวตรงโต๊ดด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่า 10 รอบ 3 ตัวตรงโต๊ดเนี่ยคือว่าจะเข้าตั้ง 5 รอบ 5 หางเลยนะคะ ยังไงก็รอลุ้นรอติดตามนานานะคะ ว่าจะเข้า 5 หางได้ยังไง วันหนึ่งเข้าหางเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ แต่อันนี้นานา คิดให้แล้วนะคะคำนวณให้แล้ว เข้าได้ยังไง 5 หางโดยที่แบบว่าคิดสูตรง่ายมากไม่ปวดหัวเลยนะคะ บวกลบคูณหารธรรมดานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เอาของรูด2ตัวบนล่างไปก่อนนะคะ สูตรนี้เดินได้ดีมากค่ะ ขอบอกนะคะ กว่านานาจะได้ลงคลิปเสร็จเนาะก็ เพื่อนๆก็ฝากดูแล้วกันนะคะ ว่าสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ จนขออุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ สูตรนี้2ตัวบน2ตัวล่างลอตโต้ VIP นะคะ แล้วก็เดินได้ดี แถมยัง ใช้ได้กับเว็บอื่นๆนะคะ ใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหน แอด ID Line 312521 แล้วก็ตัว A เล็กมานะคะ เดี๋ยวนานา มีเวลานานาก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะคะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาหลายเริ่มแล้วเนาะ จะ2นาทีแล้ว ยังไม่ไปไหนเลยนานา เอ้ย มีตั้งหลายคลิปนะรออยู่ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ก็2ตัวล่าง เรารู้แค่ว่า2ตัวล่างออกอะไรนะคะ อันนี้เริ่มแล้วนะ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ดู playlist ย้อนหลังก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากแอดไลน์นะ ก็ดู playlist ในช่อง playlist แล้วก็จะมีหัวข้อรูด2ตัวบน2ตัวล่างตามหัวข้อนะคะ อาจจะเป็น3ตัวตรงโต๊ะหรืออะไรเงี้ย ก็ดูตามหัวข้อนะคะ นานาแยกไว้ให้แล้วนะ อันนี้ก็สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่าใช้2ตัวล่าง เพียงแค่เรารู้2ตัวล่างที่มันออกมาแต่ละรอบ บางคนถามว่าแทงยังไงคะนานา เราคือเอา รอบที่เพิ่งจะออกนะคะ รอบล่าสุดคำนวณได้เท่ากับเท่าไหร่ เอาไว้แทงรอบต่อไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแทงมั่วทิ้งไว้เลยแล้วก็ไปไหนต่อไหนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็รอบต่อรอบนะคะสำหรับรูทนะคะ มันจะไม่เหมือน2ตัวตรง บนล่าง แล้วก็จะไม่เหมือน3ตัวตรงโต๊ดนะคะ อันนั้นคือ10รอบเราทิ้งไว้ แทงทิ้งไว้เราจะไปทำงานบ้านหรือจะไปตลาดทำอะไรอะไร ก็แล้วแต่เราค่อยมาดูผลทีเดียวก็ได้นะคะ แต่การเล่นวิ่งหรือว่าลูด เราต้องเล่นรอบต่อรอบนะคะ อันนี้ก็จะได้ สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่า2ตัวล่างนี้นะคะ เอาบวกกันนะคะก็จะเป็น1บวก3 1บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้4ใช่ไหมได้เท่ากับ4ถือได้เท่ากับเท่าไหร่คือมาบวกกับหลักหน่วยนะคะ เนี่ยเหมือนกันอันนี้1บวก7เท่ากับ8ก็ได้เอา8มาบวกกับ7นะคะ อันนี้9บวก4เท่ากับ13ก็เอา4มาบวกกับ3นะคะอันนี้เข้าใจนะ ก็1บวก3เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ17เราก็จะดึงหลักหน่วยมาก็จะได้เป็น7กับ8 7 8ใช้แทงรอบต่อไป7เข้า2ตัวเลยนะคะ อันนี้7เข้านะคะ2เด้ง1บวก7เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15ก็จะได้5กับ6ใช่ไหมคะ5กับ6อันนี้6เข้านะคะ อันนี้9บวก4เท่ากับ13ใช่ไหมคะ13ก็จะได้3บวก4เท่ากับ7กับ8นะคะ7กับ8เข้าไหมอ้าวตายแล้วไม่เป็นไรนะคะเราได้3เด้งแล้วไม่เป็นไรเนาะหลุดไป1นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น5บวก6เท่ากับ11 11บวก6เท่ากับ7 8ใช่ไหมคะ8เข้านะคะ ยังไงนานาไม่ให้ขาดทุนอยู่แล้วค่ะยังไงต้องได้ค่าขนมมั่งแหละนะ <laughs> อันนี้ก็จะได้เป็น5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ13ก็จะได้เป็น3กับ4 3เข้า4เข้า4เข้าวิ่งอีกข้างหน้าอีกนะคะ อันนี้รูด2เด้งพอ7บวก3เท่ากับ10ก็จะได้เท่า0บวก3 0บวก3เท่ากับ3กับ4นะคะ3กับ4 3เข้านะคะ3บวก5เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ13เท่ากับ3กับ4นะคะอันนี้4เข้านะคะ อันนี้10อันนี้4บวก9 9บวก4เท่ากับ13 13บวก4เท่ากับ7 8นะคะ7 8 8เข้านะคะ ใครที่กักตัวอยู่บ้านหรือว่า ทำอะไรอยู่ที่บ้านมีเวลาว่างๆก็ เล่นยี่กีนะตามนานาได้นะคะ จะได้ค่าขนมบ้างเนาะ <laughs> ค่าขนมเด็กๆค่านมค่ากับข้าวนะคะ โอเค9บวก3อันนี้ไปแล้วเนาะ ใช่ไหมเนี่ยเริ่มงงแล้วเนี่ย อันนี้0บวก4เท่ากับ4ใช่ไหมคะ4บวก4เท่ากับ8 9 8 9อันนี้ดันไปเข้าซะแล้ว8 9อันนี้หลุดไปนะคะ8 9 9ดันมาอยู่ข้างหน้าเนาะอ๋อไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่ได้ดูด้วยรอบต่อไปนะคะ ก็เอาเป็นว่า คิดเข้าข้างตัวเองเนาะก็คือ หลุดไปแค่2รอบนะคะแต่เราได้2เด้งอยู่นะคะ อันนี้ก็เดินได้ดีนะคะอันนี้จะเป็นรูด2ตัวบน2ตัวล่างเนาะจะเป็นลอตโต้ VIP แต่เป็น แนวทางได้ทุกเว็บนะคะอย่าลืมนะคะที่นานาให้ก็คือว่าจะเป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะคะเผื่อใครขอเว็บโน้นเว็บนี้มาเนาะ ก็ตามนี้แหละค่ะ ก็ตอนนี้ ประเทศไทยของเราเข้าค่อนข้างจะวิกฤตเกี่ยวกับโควิดนะคะ ยังไงเดินทางไปไหนมาไหนก็ อย่าลืมป้องกันตัวเองนะคะ พกแอลกอฮอล์หน่อยอะไรทำนองเนี้ยก็ใส่แมสให้เต็มที่เลยนะคะ ก็ไปไหนก็หมั่นล้างมือเนาะหลีกเลี่ยงผู้คนเยอะนะคะ ก็ ดูแลตัวเองเนาะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครช่วยใครได้ก็คือต้องดูแลตัวเราเองนะคะ ดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ก็ ทางที่ดีก็คือไม่ต้องไปไหนเนาะ อยู่บ้านแทงยี่กี เอ้ย ไม่ใช่นะคะ อยู่บ้านนะคะ กักตัวอยู่บ้านจะได้ปลอดภัยนะคะ ที่บ้านคือเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานานะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของนานานะ ใครที่รอ2ตัวบน 2ตัวล่าง ตรงโต๊ดเดี๋ยวนานาลงให้เลยนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ และ3ตัวตรงโต๊ดก็จะต่อเนื่องไปนะคะ ก็จะเป็นว่า3ตัวตรงโต๊ดทำยังไง 10 รอบถึงเข้าตั้ง5หาง หางละ 800-900 เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ